สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาเที่ยววัฒนอุทวัฒนอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราก็มีไกด์นำเที่ยวนะครับ น้องหมาน่ารักนะครับ ไกด์นำเที่ยวนะครับ ต้อนรับตั้งแต่จอดรถมานะครับ นางมาเลยนะครับเนาะ มาเร็วมา มาเร็ว หนูด่างมาเร็ว นางเป็นหมาที่มีความน่ารักมากนะครับ ไม่ดุนะครับ สนิทกับทุกคน น่าจะทุกคนเนาะ เห็นไหมครับ นางตามมาแล้วนะครับ <laughs> นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศสดๆให้ดูนะครับ ผาแต้มนะครับ จุดชมวิวอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ มาเร็ว มาเร็ว มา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  มาเร็ว เห็นไหมครับ เรียกนางนางก็มานะครับ <laughs> นางน่ารักมากนะครับ สำหรับน้องหมานะครับ วันนี้ตอนนี้ช่วงนี้วันเสาร์นะครับ ยังไม่มีคนเท่าไหร่นะครับ ยังไม่มีคนเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้เพราะช่วงเช้าอยู่นะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีมากครับ ดีมาก อากาศดีมากนะครับ วันนี้นะครับ พาทุกคนมาชมนะครับ บรรยากาศที่นี่ลานกว้างนะครับสำหรับกางเต็นท์ชมชมวิวนะครับ ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็โอเคสวยงามนะครับ มีต้นไม้มีอะไร ลานหินกว้างมากเลยนะครับ นี่นะครับ ใครที่ชอบแนวธรรมชาตินะครับ แนวขึ้นเขาแนวป่าไม้นะครับ แนวหินแนวป่าเขานะครับ ชอบมาก สุดยอดเลยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ ส่วนข้างล่างนี่นะครับ ด้านล่างจะเป็นทางนี่นะครับ จะเป็นทางลงไปนะครับ ลงไปชมภาพเขียนสีนะครับ อันนี้เป็นที่นั่งนะครับสำหรับให้ใครที่มาเที่ยวแล้ว เหนื่อยนะครับ ก็มานั่งได้นะครับ ชมหินต่างๆนะครับ ได้เลยนะครับ ส่วนนี้นะครับคือ นี่นะครับ พยากรณ์อากาศมีหมดนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะมาดูทุกคนเคยจำข่าวนั้นได้ไหมครับ ข่าวที่หญิงชาวจีนโดนสามีผลักนะครับ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ นี่นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ บรรยากาศฝั่งทางนั้นเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ ตะวันออกสุดนะครับ ตอนนี้สุดกว่านี้คือผาชนะใดนะครับ เลยตรงไปทางโน้นอีกนะครับ ตะวันออกสุดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคสวยงามแล้วนะครับ นี่นะครับจะมี ส่วนนั้นคือแม่น้ำโขงนะครับ ก็จะมีการเตือนโอ้โหผมมาเลยผมผมรู้สึกว่าผมสั่นนะครับ <laughs> นั่นคือแม่น้ำโขงนะครับ บรรยากาศแม่น้ำโขงนะครับ สองฝั่งตอนนี้น้ำโขงแห้งนะครับ น้ำโขงยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เห็นโขดหินสวยงามมากเลยนะครับ ทางนู้นคือฝั่งสปปลาวนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ โอ้ บรรยากาศ สองฝั่งไทยลาวนะครับ ภาพเขียนสีก็จะประมาณอยู่อยู่ข้างล่างเลยนะครับ อยู่ตรงหน้าผาแถวแถวนี้นะครับ สำหรับภาพเขียนสีนะครับ โอ้โหสวยงามครับ ผมไม่กล้ามองลงไปนะครับ <laughs> มีหน้าแหละครับเนาะถือว่าโชคดีนะครับของหญิงชาวจีนนะครับ ที่สามีผลักนะครับ และไม่เป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ ให้ดูมุมกว้างเลยนะครับ ให้ดูมุมกว้างนะครับ สวยงามมากเลยครับ สวยงามจริงๆนะครับ นี่คือผาแต้มนะครับ ผาแต้ม วนอุทยานผาแต้มนะครับอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มองลงไปแล้วน่ากลัวนะครับ <laughs> น่ากลัวมากนะครับ เพราะมันสูงนะครับ เพราะหน้าผาสูงชันมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับ การกดไลค์กดแชร์ทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ